สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์อีกครั้งนะครับอันนี้เป็น episode พิเศษครับเกี่ยวกับดาวพฤหัสที่จะโคจรถอยหลังครับในวันที่ 23 กรกฎาคมครับก่อนจะไปมีข่าวประชาสัมพันธ์สักเล็กน้อยครับในวันที่ 6 สิงหาคมนะครับอาจารย์จะเปิดคลาสสอนออนไลน์ครับ สามารถดูกี่รอบก็ได้นะครับแล้วก็ดูตอนไหนก็ได้แล้วก็เข้าไปดูแล้วมีคำถามอาจารย์ก็จะมีไลน์กลุ่มให้นะครับสามารถเข้าไปถามได้อาจารย์จะสอนตั้งแต่ไม่ทราบอะไรเลยจนถึงสามารถเอาไปใช้พยากรณ์ได้มีค่าใช้จ่ายเพียงเดือนละ 1,000 บาทเท่านั้นหรือถ้าใครต้องการจะดูดวงโดยตรงกับอาจารย์ยักษ์ก็ที่ช่องทางเดียวกันครับ Line ID โหราพญายักษ์ติดต่อกับคุณอ้อมได้เลยครับทีนี้เรามาดูดาวพฤหัสกันนะครับดาวพฤหัสนั้นเป็นดาวการงานและเป็นดาวนะครับความรักก็คือดาวปัตตนิเพราะฉะนั้นนะครับเวลาดาวพฤหัสถอยหลังย่อมจะสร้างปัญหาแน่นอนครับแต่อาจารย์บอกไว้เลยครับปัญหาที่เกิดขึ้นของดาวพฤหัสที่ถอยหลังนั้นเรียกว่าเล็กน้อยนะครับหรือบางทีอาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันมีการถอยหลังเกิดขึ้นเพราะ 1 ดาวพฤหัสนั้นโคจรถอยหลังอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นบ้านของตัวเองก็คือเป็นเรือนเกษตรของตัวเอง 2 ดาวพฤหัสที่โคจรถอยหลังดันเสวยฤกษ์ที่ดีที่สุดใน 9 ฤกษ์คือราชาฤกษ์นะครับช่วงแรกนะครับดาวพฤหัสจะเริ่มโคจรถอยหลังในวันที่ 23 กรกฎาคมโดยนะครับมุมดาวก็จะมี ดาวพุธดาวอาทิตย์ดาวศุกร์อยู่แบบนี้ ดาวถอยหลังอยู่ในภพการงานนะครับมันก็เลยทำให้นะครับงานเนี่ยนะครับอาจจะมีความล่าช้าติดขัดมีปัญหาโดยเฉพาะจะมีปัญหากับเรื่องไม่เป็นเรื่องครับเพราะดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับส่งกระแสไปถึงมันก็เลยทำให้เลยครับมีปัญหาเข้ามาแต่อาจารย์มองว่าปัญหานั้นจะเพียงแต่แบบเล็กน้อยไม่ได้ยุ่งยากเหมือนกับในช่วงที่ดาวอื่นถอยหลังเพราะว่ามันถอยหลังอยู่ในบ้านตัวเองและการถอยหลังในมุมดาวตรงนี้มันไม่ได้ถอยหลังใน อริมรณะหรือวินาศมันถอยหลังอยู่ในภพการงานเพราะฉะนั้นนะครับถ้าจะถามอาจารย์ยักษ์ว่าอาจารย์แล้วถ้าจะย้ายงานเปลี่ยนงานในช่วงดาวพฤหัสถอยหลังยังพอทำได้ไหมอาจารย์มองว่าก็พอที่จะทำได้นะครับพอดาวพฤหัสโคจรถอยหลังนะครับดาวต่างๆก็เดินอยู่ปกติแล้วก็ไม่มีดาวอะไรนะครับโคจรเข้ามาอยู่ในราศีมีนอีกเลยมีแต่ดาว จันทร์เพียงดวงเดียวเพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าเรื่องการงานนะครับถ้าจะมุมดาวที่ไม่ดีนะครับก็จะเป็นมุมดาวในช่วงที่ดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นั้นโดนดาวเสาร์เล็งแต่ทั้งหมดทั้งสิ้นนะครับก็จะโคจรนะครับย้ายราศีนะครับไม่โดนดาวเสาร์เล็งในช่วงวันที่2กันยายน ช่วงที่จะสามารถหางานย้ายงานเปลี่ยนงานได้จะเป็นช่วงวันที่2ตุลาครับให้อังคารนั้นย้ายราศีเข้ามาทับตัวซะก่อนเพราะดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะลาภะแปลว่าสำเร็จแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพอริพอมาทับตัวแสดงว่าก็จะมีอะไรครับความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องงานเข้ามาเพราะฉะนั้นมุมดาวหลังจากที่ดาวอังคารย้ายมาแล้วก็สามารถที่จะย้ายงานเปลี่ยนงานอะไรต่างๆได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นดูไม่มีปัญหาแต่พออังคารย้ายมาแล้วอังคารจะเริ่มถอยหลังในวันที่22ตุลาคมเพราะฉะนั้น นะครับหลังจากนี้ไปนะครับงานก็จะเริ่มมีปัญหาเล็กน้อยแต่นะครับควรหยุดหางานหรือหยุดย้ายงานในช่วงวันที่17นะครับพฤศจิกายนเพราะอังคารนั้นจะย้ายเข้าไปอยู่ในภพวินาศมันก็เลยทำให้นะครับการลงทุนการย้ายงานการเปลี่ยนงานช่วงนี้ไม่ดีครับจะตัดสินใจผิดเป็นการตัดสินใจที่ไม่ควรเลยอะไรลักษณะนั้นนะครับแล้วก็ดาวพฤหัสก็จะกลับมาเดินเป็นปกติในช่วงวันที่4ธันวาคมเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ก็มองว่าเรื่องงานนะครับถ้าจะสมัครงานจะหางานช่วงดาวพฤหัสที่ถอยหลังนั้นก็ยังมีมุมให้สามารถทำงานได้สมัครงานได้เพียงแต่ว่างานนั้นอาจจะเป็นงานที่ทำแล้วจบไปทำเป็นจ็อบหรือทำบริษัทเดียวแต่ว่ามีการย้ายที่มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาลักษณะนั้นเช่นเป็นงานออกบูธเป็นงานออกอีเวนต์หรือไปแก้ไขปัญหาเขาพอแก้ปัญหาเสร็จแล้วเราก็อะไรครับย้ายที่ไปเรื่อยๆอะไรลักษณะนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าด้วยความที่ดาวพฤหัสเสวยราชาฤกษ์แน่นอนครับงานนั้นอาจารย์จะแนะนำให้เป็นงานบริษัทมหาชนบริษัทใหญ่ๆที่มีพนักงานมากกว่า100คนขึ้นไปลักษณะนั้นนะครับถึงจะดีจะถูกกับดวงครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับเรื่อง การงานครับเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักกันบ้างนะครับเริ่มต้นนะครับดาวพฤหัสก็จะเริ่มโคจรถอยหลังในช่วงวันที่ 23 กรกฎาคมพอดาวพฤหัสถอยหลังแล้วด้วยความที่ดาวพฤหัสเป็นเกษตรอย่างไรเสียคนรักที่เข้ามาในช่วงนี้ก็จะเป็นคนที่นะครับ 1. การงานดี 2. เอาแต่ใจตัวเองนะครับ 3. หาเงินเก่งเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวพฤหัสที่ถอยหลังอาจจะเป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับเป็นแบบยิ้มแย้มโกรธง่ายหายไวเดี๋ยวดีเดี๋ยวขึมเดี๋ยวร้องไห้อะไรลักษณะนั้นก็คือว่าเรียกว่าเป็นคนขี้น้อยขี้น้อยใจเอาแต่ใจตัวเองแต่ด้วยความที่เป็นราชาเพราะฉะนั้นจะเป็นคนสติปัญญาดีแล้วก็เป็นคนที่คบแบบไม่เอาเปรียบนะครับเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ยังมองว่าถ้าใครโสดอยู่อยากจะมีความรักก็ถือว่าช่วงที่ดาวพฤหัสถอยหลังก็ยังมีได้แต่มุมดาวที่ไม่ดีคือเดี๋ยวดาวศุกร์กับดาวเสาร์นั้นจะโคจรมาเล็งกันในช่วงวันที่ 8 สิงหาคมจนถึง 2 กันยานะครับดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายราศีมาโดนดาว เสาร์กับดาวศุกร์เนี่ยเล็งเพราะฉะนั้นนะครับช่วงนี้อย่าเพิ่งมีความรักครับถ้าเป็นช่วงอื่นเนี่ยนะครับได้หมดเลยนะและนะครับ ช่วงที่ดาวอังคารนะครับอยู่เป็นเกษตรแบบนี้จะส่งเสริมให้คนรักนะครับที่มีเข้ามาเป็นคนที่หาเงินง่ายได้เงินไม่ยากมีรายได้ประจำแล้วก็นะครับเป็นคนที่การงานดีเพราะฉะนั้นในช่วงแรกอาจารย์มองว่าไม่ได้เสียไม่ได้มีปัญหาอะไรครับจะเริ่มมีปัญหาอย่างที่อาจารย์บอกนะครับดาวศุกร์โดนดาวเสาร์เล็งวันที่ 8 และวันที่ 9 อังคารนั้นนะครับย้ายราศีทีนี้มันจะทำให้คนลัคนาราศีเมถุนนั้นกลายเป็นว่าคนดีไม่รักไปรักคนไม่ดีเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยบอกว่าช่วงนี้นะครับถ้าจะมีใครเข้ามาไม่โอเคแล้วนะครับมุมดาวไม่ค่อยดีเท่าไหร่จะมีมุมดาวดีอีกทีหนึ่งคือในช่วง นะครับในช่วง วันที่ 2 ตุลาคมครับในช่วง 2 ตุลาคมดาวลาภะนะครับทับตัวและดาวลาภะก็ส่งกระแสไปถึงดาวพฤหัสช่วงนี้แม้ดาวจะถอยหลังแต่จะได้คนที่หาเงินเก่งครับมีรายได้เข้ามาค่อนข้างดีเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาช่วงนี้ถือว่าเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยแล้วก็จะเลิกกันยากแต่อย่างที่บอกนะครับด้วยความที่ถ้ามุมดาวแบบนี้ตัวท่านจะเนื้อหอมเพราะดาวศุกร์นั้นเป็น3กับลัคนานะและช่วงนั้นอาทิตย์กับพุธเป็นเกษตรสลับเรือนเพราะนั้นช่วงนี้แม้พฤหัสจะถอยหลังแต่ว่าจะเป็นอะไรที่คบทนคบยาวคบนานและช่วงที่ดีที่สุดในช่วงที่จะมีความรักนะครับก็คือในช่วงวันที่ 3 ตุลาไปจนถึง 23 ตุลานะครับช่วงนี้ดีมากๆเลยครับจะได้คนที่ความคิดการอ่านการเงินการทองเรียกว่า perfect ดีทุกอย่างเลยสำหรับช่วงที่จะมีความรักเพราะฉะนั้นมุมดาวที่ดาวพฤหัสถอยหลังนะครับจะไม่ได้ส่งผลกระทบกับเรื่องความรักของคนลัคนาราศีเมถุนเท่าไหร่ครับเพียงแต่ว่าอาจจะนานๆเจอกันครั้งแต่ก็คบกันได้เพราะด้วยความที่ดาวมันเป็นเกษตรแม้มันจะเดินถอยหลังอาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆกันแต่ไม่ถึงกับมีมุมดาวที่เลิกกันแต่ว่าพอหลังจากนี้ไปนะครับช่วงที่ดาวพุธนั้นจะโดนดาวราหูเล็งในช่วงวันที่ 23 ตุลาคมนะครับช่วงนี้เลิกนะครับเลิกมีความรักนะครับหรือถ้ารับใครเข้ามาก็อย่าเพิ่งตกลงเป็นแฟนกันในช่วงนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดของคนลัคนาราศีเมถุนเกี่ยวกับเรื่องดาวพฤหัสถอยหลังถ้าชอบกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งต่อให้กับคนที่ท่านรักแล้วก็หวังดีด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ